โชคดีโชคดีพี่น้อง มื้อนี้นั่น ดอกจำปาพวมบานงามเลย พอดีเลยเนาะสิไปวัดก็เลยมาแวะสถานีแล้วก็เอาดอกไม้ก่อน ดอกไม้งามงาม เอาไปเฮ็ดน้ำสรงพระเด้พี่น้อง ท่านใดที่ว่าลงวัดเนาะ กะสิเตรียมน้ำอบน้ำหอมลงไปสรงพระ หรือว่าสิแต่งขันสมมาเนาะขอขอขมา นำพ่อนำแม่หั้นนะ หรือว่าจะอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสิเฮ็ดน้ำหอมหั้นน่ะ นี่ล่ะเนาะพวกเราก็มักจะมาเอาดอกไม้หอมๆงามๆแบบนี้นี่ล่ะเอาใส่ในน้ำอบน้ำหอม เป็นดอกจำปาสีบัว สีบัวอ่อน เพราะว่าดอกจำปาหั้นสิมีหลายสี อยู่สถานีเรานี่มีสีนี้ พอดีงามเลยจุมเจ้าเอ้ยพอดีบาน เอาไปเฮ็ดน้ำสรงพระ เพราะว่ามีแผนว่าอยากจะลงไปสรงพระอยู่วัด ก็เลยมาเวียงเนาะ มาเวียงก็บ่ได้มาธรรมดาไดมาเวียงแล้วมาพ้อดอกจำปา ต้นกะพอดีพอดีเราเลย ได้ก้มเก็บพร้อมเด้ <laughs> งามๆ เก็บก่อน มีบักหลายๆต้นซุมเจ้า แล้วก็เป็นต้นแบบ ที่เราสามารถเอาถึงเลย ดอกจำปานี่ตั้งตั้งเป็นแล้วก็ตั้งบานใส่ปีใหม่ลาวอีหลีได ดอกจุ้มๆนี่ก็ปะไว้ เอาแต่ดอกบานเพราะว่าคันเราบ่เด็ดหั้นน่ะจักหน่อยก็สิหล่น แล้วก็ ยังมีอีกหลายต้นพี่น้อง <laughs> ยังมีอีกหลายต้น คือบางคนหั้นน่ะก็เอาไปเฮ็ดน้ำสรงพระ บางคนก็อาจจะ เอาไปห้อยเฮ็ดพวงมาลัยคล้องคอ อาจจะคล้องคอเราเอง หรือว่าอาจจะคล้องคอพ่อคล้องคอแม่ แล้วก็สมมุติสมมา เพราะว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติ แล้วก็มีกลิ่นที่ว่าหอม แล้วก็ช่วงปีใหม่ลาวแบบนี้หั้นน่ะ สิเป็นออกดอกแล้วก็สิบานหลายหลายช่วงนี้นี่แหละพี่น้อง หลายแล้วก็คันเรือนใดที่ว่าปลูกหลายๆต้นหั้นน่ะก็สิหอมหอมกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็จะมีหลายสีพร้อมได มีสีขาวล้วนก็มี แล้วก็มีสีขาวที่ว่าใจเหลืองแบบนี้ก็มี แล้วก็มีสีบัวแบบนี้เนาะ สีบัวที่ว่าใจเหลืองอ่อนๆก็มี แล้วก็จะมีแบบสีบัวล้วนเลย แล้วก็จะมีคล้ายๆคือประมาณนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ อ่ะเก็บเก็บเก็บเพราะว่ามีแผนสิไปหลายหม่องเนาะก็เลยต้องเอาหลายหน่อยน้อยหนึ่งโชคดีแต่ว่าต้นจำปานี่บ่สูงปานใดเพราะว่าหาแต่ปลูกเฮาก็เลยถึงเพราะว่าเฮาเป็นคนโตน้อยๆหนึ่งพี่น้องตอนนี้ pj ZaiAiw กำลังจะไปนำเอาพระพุทธรูปที่อยู่ในหิ้งผานั่นลงไปสงซึ่งว่าสงในเฮือนเฮานี่แหละปีหนึ่งพวกเฮาจะสงหนึ่งครั้งก็คือในช่วงบุญปีใหม่ลาวแบบนี้ปีใหม่ลาวมื้อที่สองแม่นวันเนาที่หมายถึงอยู่หยุดพักซึ่งตรงกันกับวันศุกร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนห้าลาวพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จศหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามและก็ตรงกันกับวันที่สิบห้าเมษายนสองพันยี่สิบสองและกาทั้งขันห้าขันแปดพวกเฮากาจะได้เอาลงไปเปลี่ยนพร้อมถือมีดมาขังแน่แต่โชคดีขี้หมิ่นมันความพ้นเนาะก็เลยจกเอาก็ได้นี่และอีกจักหน่อยหั่นพวกเฮาสิสงพระอยู่ในเฮือนนี่แหละตอนนี้ก็เลยมาเก็บดอกไม้เพื่อที่จะแต่งขันห้าขันแปดเป็นดอกพุดใครแต่ว่าช่วงนี้หั่นบ่งกะเล่นบ่มีความจริงย้านย้านเด้แต่ว่ายามนี้หั่นมันบ่มีสังเกตได้ก็คือคันช่วงใดที่ว่ามันมีแมงกระเบื้อเหลืองๆน้อยๆหั่นเด้คันมีแมงกระเบื้อนั่นมาวุ่นวายแถวนี้ละแม่นบ่งกะเล่นนี่ก็หลายเพราะว่าเฮือนเฮามันมีประมาณห้าหกก๊อกนี่แหละต้นอันนี้นะสบายดีปีใหม่ทุกคนมื้อนี้พบกับ pj ZaiAiw สำหรับมื้อนี้นั้นเนาะอยู่ในเฮือนของพวกเฮามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ว่าพวกเฮาปฏิบัติสืบทอดมาคุปีคุปีเนาะอีแม่พาเฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้องนั่นก็คือการสงพระอยู่เฮือนนั่นเองซึ่งว่ามีหลายๆครอบครัวเนาะหรือว่ามีหลายเฮือนหั่นน่ะก็จะมีพระพุทธรูปที่ว่าเฮากราบไหว้บูชาในแต่ละมื้อหั่นน่ะและในหนึ่งปีก็คือช่วงบุญปีใหม่ลาวแบบนี้นี่แหละเฮาก็จะได้อัญเชิญเพิ่นนั่นลงมาสงซึ่งว่าเฮาก็สงเองในเฮือนนี่ล่ะแล้วก็จักน้อยกะกำลังสิแต่งน้ำอบน้ำหอมซึ่งว่าสิ่งที่พวกเฮาจะใช้ในมื้อนี้เนาะหลักๆเลยพี่น้องนั่นก็คือเป็นอุปกรณ์ในการแต่งน้ำอบน้ำหอมอันนี้ก็คือดอกพุดจะเอาไว้แต่งขันห้าและก็ขันแปดและก็คือดอกจำปาสำหรับดอกจำปานี่ก็คือเฮาจะเอามาแต่งน้ำหอมแล้วก็จะมีขี้หมิ่นที่เฮาไปขุดเมื่อกี้นี่ และก็มีน้ำอบน้ำหอมหลอดน้อยๆหอมๆแบบนี้พร้อม และก็จะมีฟองหรือว่าจะเป็นสำลีหรือว่าจะเป็นผ้าขาวก็ได้ที่ว่าเราจะใช้ และอีกหนึ่งสิ่งเนาะก็คืออาจจะมีหลายๆครอบครัวก็คือจะได้ถือเอาเนาะในช่วงปีใหม่ลาวแบบนี้หั้นน่ะ ในการเปลี่ยนเทียน ก็คือเทียนที่ว่าเราใช้บูชาในแต่ละศีลหั้นเนาะก็จะมีขันห้าแล้วก็ขันแปดหั้นเด้ คือมื้อนี้นั่นก็เตรียมไว้คือกันแล้วเนาะก็คือขันห้าแล้วก็ขันแปด มาตอนนี้พวกเรามาเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมก่อน สำหรับโอก็คือเราจะเตรียมน้ำใส่เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นน้ำสะอาด จากนั้นก็คือมีแต่เด็ดดอกไม้ใส่เนาะจะเป็นดอกจำปาบ่หรือว่าจะเป็นดอกพุดก็ได้ การสรงน้ำพระเป็นพิธีกรรมที่ควรกระทำเป็นประจำทุกๆปีในมื้อปีใหม่ลาว ผลบุญก็จะส่งผลให้พวกเรานั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขกายสุขใจ และปลอดภัยจากเคราะห์เข็ญเวรร้ายต่างๆ และยังเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งได้มีการแผ่ผลบุญให้กับบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร และก็ตามด้วยน้ำหอม หลอดน้อยๆนี่เด้สำหรับเทียนเก่าแบบนี้หั้นน่ะก็เอาไว้ใช้เนาะเวลาไปเฮ็ดบุญหรือว่าไปลงวัดไปสมโภชแบบนี้หั้นนะเราก็ยังสามารถนำใช้ต่อได้ แต่งขันห้าขันแปดใหม่เลย ซึ่งตามความเชื่อก็จะมีการเก็บเครื่องขอขมาใช้ในการไหว้ เช่น ขันห้า ธูปห้าดอก ดอกไม้ขาวห้าคู่ เทียนห้าคู่ หรือบางเฮือนก็จะมีคำหมากกอกยาห้าคำพร้อมเป็นต้นบุญปีใหม่ลาวในเมื่อก่อนแม่นจะมีการฉลองกันเป็นเวลาหลายวัน แต่ว่าปัจจุบันนี้นั้นจะกำหนดเวลาเพียง สามถึงสี่ วัน แล้วแต่การคิดไล่ตามปฏิทินโหราศาสตร์ เช่น มื้อสังขารหลวงบางปีก็กงกันกับวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน ซึ่งเป็นมื้อแห่งการทำความสะอาดร่างกาย สะสางล้างสวยความเห่อหายทั้งหลายทั้งปวงออกจากร่างกาย และจิตใจของตนเอง โดยแต่เช้าผู้คนจะไปตลาดเพื่อซื้อเจี้ยรูปสัตว์ สิบสอง ราศี ทั้งซื้อโตสัตว์ที่ยังมีชีวิตเพื่อเอาไปโพด ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความดี หายบาปกรรม และขอให้อายุยืนยาว และในตอนบ่ายจะได้นำเอาพระพุทธรูปลงหอสงฆ์เพื่อให้มวลชนได้เอาน้ำอบน้ำหอมสงพระ นอกจากนี้มวลชนจำนวนหนึ่งจะได้ลงไปดอนไปหาดทรายเพื่อตกพระธาตุทราย เพื่อเป็นสัญลักษณ์อุทิศให้แก่พุทธธรรม แปดสิบสี่พันขันธ์ และภูเขาสุเมรุ พร้อมด้วยบริวารอันเป็นสัญลักษณ์แห่งยอดจักรวาลหรือสวงสวรรค์
ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้ ไปไสมาไสก็ขอให้พบแต่โชคแต่หมาน มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ เฮ็ดอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อ
มื้อเนาแม่นเป็นมื้อระหว่างปีเก่าและปีใหม่ ซึ่งอาจจะมีมื้อเดียวหรือสองมื้อ แล้วแต่การคิดไล่ปฏิทินโหราศาสตร์ลาว ซึ่งกงกันกับวันที่ สิบสี่ หรือบางปีก็กงกับวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งจะมีขบวนการแห่วอพระสงฆ์ ปู่เยอย่าเยอ สัญลักษณ์ของบรรพชน แห่นางสังขารหรือว่านางฟ้าแห่งปี
ตอนนี้กำลังจะเอาดอกไม้เทียนขึ้นไปที่หิ้งบูชาแล้ว
ส่วนมื้อสังขารขึ้นคือมื้อขึ้นปีใหม่ ซึ่งกงกันกับวันที่ สิบห้า เมษายน หรือบางปีก็กงกับ สิบหก เมษายน แล้วแต่ปฏิทินโหราศาสตร์ลาว โดยมีการสูตรรดน้ำบายศรีสู่ขวัญครอบครัว ญาติพี่น้อง ตลอดฮอดสำนักงานองค์การต่างๆ ผู้เป็นไพร่เป็นเขย ลูกหลาน พากันสมบัติสมมาผู้เฒ่าผู้แก่และพ่อแม่ เพื่อขอโทษขอโพยที่ได้ล่วงเกิน หรือประพฤติปฏิบัติบ่งามในปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งขอพรชัยอันประเสริฐนำพวกเพิ่น ให้มีสุขภาพเข้มแข็งและครอบครัวมีความผาสุก